นี่มีพวกนี้อยู่แล้ว มีทั้งแตงมีทั้ง
อ่ะพอไหมทุกคน
มาสวัสดีค่ะลูก
ครับ
อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างตอนหมากปริญ
โอ้ย <laughs> สบายดีสบายดี
ทุกคนโฟกัสเรื่องงานแต่งของเธอกันมากเลยอ่ะ
เหรอครับใกล้มากๆแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าคุยกันทุกวันเลยเรื่องแผนงานเรื่องการเตรียมตัวนะครับผมก็กำลังจัดการอยู่ก็จริงๆมันก็ได้เยอะแล้วล่ะประมาณ 80% อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความตื่นเต้นความกังวลที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีมาเรามันลดลงไปบ้างไหม
ลดลงไปเยอะเลยครับเพราะว่าเราก็ เป็นไปตาม step ก็จองนู่นจองตั๋วจองโรงแรม manage เรื่องคนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ราบรื่นดีราบรื่นดี
ยิ่งใกล้มันยิ่งเครียดหรือว่ายิ่งสบายใจ
ยิ่งสบายใจครับยิ่งสบายใจเพราะว่าน้องน้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมาก <laughs> เขาจัดการไว้ดีมากครับ เราก็เลยสบายใจ
20%ที่เหลือคืออะไรอ่ะหมาก20%ที่เหลือคืออะไร
20%ที่เหลือก็คือการที่เราจะต้องบินไปดูงานที่นู่น แล้วก็การที่เราจะต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งการที่เราจะต้อง
ไม่เหลือ
ไปถึงสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดือนนี้ใช่ไหมคะพี่หมากที่จะบินไปดู
ที่ plan ไว้อะ plan ไว้ช่วงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดือนหน้า
ใช่ครับเดือนนี้แหละที่จะบินไปปลายเดือนเพื่อที่จะไปนั่นแหละชิมเค้กไปชิมอาหารอะไรเงี้ย
คอน คอนเซปต์ธีมอะไรอย่างงี้คุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้
คุยเรียบร้อยครับ ทุกอย่างลงตัวเสื้อผ้าชุดอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
อ่า
ซึ่งสถานที่ก็คืออิตาลีเนาะ
อิตาลีครับ
เป็นโบสถ์เป็น
อ๋อ
เราคิดไหมว่าจะเป็นเหมือนในฝันที่เราคิดไว้ในฝัน
โอ้โหยิ่งกว่าฝันอีกครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นที่ที่เรา ใช่เลยอ่ะ
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนชอบน้ำก็มี lake เอ้ยเป็นคนชอบน้ำชอบภูเขาอะไรเงี้ยก็มีภูเขา background มีท้องฟ้าโอ้โหทุกอย่างคือยิ่งกว่าฝันไปอีก
ก็คือมีครบ
เป็น outdoor เหรอคะ
เป็น outdoor ครับ
เออ
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ฝนตกก็แต่ง
อ่า
ฝนตกก็แค่เปียกเอง
แต่งและอย่างที่อิตาลีมีคุณใครคอยดำเนินจัดการให้ตาม
ที่อิตาลีก็เราติดต่อ wedding planner ที่นู่นครับเป็นคนที่นู่นเลยครับผมใช่แล้วก็มีพวก ญาติของทางบ้านน้องๆด้วยที่คอยช่วยเหลือให้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างนี้เพื่อนๆจากเมืองไทยจะต้องเตรียมตัวบินไปร่วมงานที่นู่นแน่
มีแน่นอนมีแน่นอนก็งานจริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่มากครับก็เราก็จะคัดเฉพาะคนที่เรา สนิทมากๆแล้วก็ยังติดต่อกันแบบใกล้ชิดมากๆที่จะไปครับผมแต่ว่า
อันนี้คือที่ต่างประเทศถูกไหม
ที่ต่างประเทศก็ทั้งหมดในงานเรารวมประมาณ60-70 คนอะไรอย่างเงี้ย
เหมาลำเลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องมีทางบ้านของอเมริกาที่บ้านญาติน้องบินไปแล้วที่ไทยบินไปไปรวมกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นเหมาลำแต่ว่าก็งานที่ไทยอ่ะ
แต่ สนามบอล
สนาม
ราชมัง
<laughs> เยอะมากเราก็ ยายามดู list ชื่อแล้วแบบโอ้โหคนนี้ก็
ราชมัง
เออ
รู้จัก
พอไหมพอไหม
เพราะว่าเหมือนคิมบอกว่า list รายชื่อแล้วรู้สึกปวดหัว
ก็ไม่ปวดหัวหรอกครับ แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะครับผม
ก็
ก็กลัวไม่ใช่ที่ปวดหัวก็คือเรากลัวมันตกหล่น
อ่า
แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
สถานที่รองรับพอไหมหมากที่เมืองไทยเนี่ย
พอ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 ครับพอพอพอ
ไม่งั้นต้องเป็นสนามบอลแล้วนะ
พอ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 เชิญเชิญพี่ๆเลยนะ
แต่เรียกว่าคือการคุยกันครั้งนี้ใครออกไอเดียเยอะสุดระหว่างสองคน
โอ้โหแน่นอนครับ
ต้องคิมเบอร์รี่ไหม
น้อง <laughs> น้องเยอะสุดแล้วก็ค่อนข้างเครียดแหละ ที่ผมสบายใจก็ตกไปที่น้องหมดแล้ว <laughs> ความลำบากใจใช
แต่ว่า
่
detail คือเป็นเขาหมดเลย
เป็นเขาหมดเลยใช่ใช่เขาเตรียมงานต้องยกเครดิตให้เขาเลยอ่ะ หวังว่าจะเป็นงานที่สวยมากๆงานหนึ่งแล้วก็ happy มากๆสำหรับ
แต่เราก็คือมีหน้าที่จ่าย
ปีนี้ มีอะไรที่จ่ายอย่างเดียวไหมเราก็ให้คำปรึกษานิดหน่อยเขาก็ส่งคำถามมาถามบ้างแต่สุดท้ายเราก็ต้องถามเขาว่าอยากได้ไหมล่ะไม่อยากได้ก็ไม่ต้องคิดมากคุณก็เอาเถอะเอาที่คุณอยากได้ดีกว่า
ก็คือเต็มที่
ดีกว่าเดี๋ยวมันครั้งเดียวในชีวิตไงเราก็ไม่อยากแบบเฮ้ยน่าจะเอาน่าจะเพิ่มอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะอย่าน่าจะเอาเลย
คืออยากให้สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม
ใช่ ใช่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  ตอนนี้ที่นับกันไว้มี โห
ยอดจากเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิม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 ครับ
<laughs> อ่า
แต่ชุดที่เขาบอกว่าชุดแบบ
ที่บอกไป
top secret หมากยังไม่เคยเห็นก็ยังไม่เคยเห็นนะทุกวันนี้
ยังไม่เห็นจริงๆยังไม่เห็นจริงๆเขาไปลองมาแล้วเดือนนี้เดือนที่บอกว่าเดือนนี้ก็ต้องบินไปลองเหมือนกันใช่
โอ้โห
อ่า
ไหมไปลองครั้งแรกส่วนผมก็ไปลองมาแล้วด้วยเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างยังไม่เห็นรูปครับ
เออ
เก็บไว้
คือเซอร์ไพรส์กันมันจริงเลย
เซอร์ไพรส์
เขาอยากให้พี่หมากร้องไห้อ่ะ
เออ
เขาเคยพูดไว้
ใช่เขาบอกอยากให้พี่
ผมว่าผมร้องตั้งแต่เช้าอะวันนั้นอะ <laughs> รูปออกมาอาจจะตาบวม <laughs> ตาแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มันก็เป็นที่สุดอีกวันหนึ่งสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอะเนาะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไป pre honeymoon มาที่ญี่ปุ่น
โอ้โหเหรอ
พี่ฮันนีมูน
เรียกว่าทริปเพิ่มน้ำหนักดีกว่ากินแบบกระจุยก่อนที่จะไม่ได้กิน <laughs> ก่อนที่เราจะต้องเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ยครับต้องคุม
แสดงว่าเตรียมตัวลด
ใช่ใช่
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกสนานชิลๆครับผมก็ไป เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ได้ไปมานานไม่ได้ไปมานานครับ
มีความสุข happy เนาะ
happy มากๆช่วงนี้ ก็ละคร on ด้วยแล้วถ่ายเสร็จไปแล้วด้วย ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆมากๆทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
แสดงว่าแผนปลายปีของเราก็คือโล่งเคลียร์ไว้หมดแล้ว
ใช่
อ๋อ
แล้วก็พร้อมที่จะกลับมารับงานใหม่ในปีหน้า
เออ
โอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
Welcome to Star Society.